อนุโมทนาสาธุกับ อาจารย์ชันชัยหรืออาจารย์ธิริพงษ์ใบหอมนะครับเชิญครับ
ครับ ขออนุญาตคั่นรายการสักครู่นะครับผม ครับเรียนพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับผม เมื่อนี้ กับผม เสน่ห์รัตนศรีครับเป็นผอ.โรงเรียน อยู่ทาง อำนาจเจริญครับ มาเมื่อนี้ ในฐานะเป็นเซียว กับชาญชัยใบหอมนะครับ พอดี มันขาดโคศกว่าจัน คุณพ่อเพิ่นเลยจับจูดให้ผมมาเป็นโคศกซะก่อนว่าจัน มาเมื่อนี้ทราบข่าวนะครับว่า จะมีศิลปินหลายๆท่านครับมา ให้ความบันเทิงกับพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาแล้วก็ พี่น้องชุมชนใกล้เคียงนะครับ ซึ่งคาดว่าในช่วงเย็นๆ จึงจะ มีดาราศิลปินมากหน้าหลายตาเดินทางมาอีกนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับ มี ศิลปินแห่งชาติ ถ้า เอ่ยชื่อขึ้นพี่น้องก็คงจะ หูจักเป็นอย่างดีนะครับ ศิลปินหมอลำเสียงใส คุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยครับเจ้าของผลงาน ก่อนลำ บ่ว่าจะเป็นสายตาพิฆาตสาวติ๋มยิ้มบ่หวาน แล้วก็อีกหลายๆ ผลงานกลอนนะครับซึ่ง ผม ตั้งแต่ข้าวเป็นเด็กหน่อยครับ ได้ยินเสียงคุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยตั้งแต่ผมยังป๋าหำเลี้ยงข้วยอยู่พุ่น <laughs> ก็บ่คิดบ่ฝันนะครับว่าจะได้มีโอกาสมา พบมาสัมผัส โตจริงเสียงจริงนะครับ ในโอกาสนี้ครับให้ ทางอาจารย์นักดนตรีเพิ่นได้พัก กับสิขอ เรียนเชิญนะครับคุณแม่ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยครับศิลปินแห่งชาติ นักร้องหมอลำเสียงใส พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยขอเชิญรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์อีกครั้งหนึ่งค่ะกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจมื้อนี้กามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำ พ่อนาคแล้วถือว่าเป็นพ่อนาคแล้วนะคะชาญชัยใบหอมหรือว่า ใบหอมโปรดักชั่น ป่านนี้ต้องใส่เศร้า ฮะ ดอกไม้อยู่ใส่ละดอกไม้นั่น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  มาจับอันนี้เพิ่นได้เพิ่นสิใส่เศร้าค่ะเพราะว่ามื้อนี้บ่มีดนตรีนะคะก็ขอ ประทานอภัยไว้หลายๆค่ะต้องใส่เศร้า นะคะ แนวใดขาดตกบกพร่องมื้อนี้นะคะก็ขอ ประทานอภัยไว้ค่ะสำหรับผู้ที่ อยากกินข้าวกินปลาก็ซอยเหลือตัวเองนะคะ <laughs> มาวันนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นบอกว่าหลายงานอยู่พอสมควรอยู่พอดีพิมพ์ใจค่ะมื้อนี้ มื้ออื่นนะคะก็สิได้ไปกรุงเทพนะคะ มีงานทางกรุงเทพก็เลย สิได้ล่ำตั้งแต่ช่วงกลางวันกลางคืนก็คือสิบ่ได้อยู่ค่ะก็เลยถือโอกาสนี้ ได้เห็นอาจารย์หมอลำมากกับหลายท่านคือกันค่ะอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิขึ้นมาล่ำให้ ผู้มีเกียรติของเฮาได้ฟังได้ชมกันตามก่อนแรกเป็นก่อนยังล่ะ ค่ะเอาพิมพ์ใจวอนแฟนกันละกันค่ะ ฮะ อ๋อค่ะค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะมาฟังพิมพ์ใจวอนแฟนกันละกันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลาแฟนจะมาหรือไม่หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้น้องไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวาขาดสิ้นย้อนหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าฟังเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่คอบอกเคยเคลื่อน ลาเคยเตือนใจคิดถึงหน้าบ่เป็นกาแล้วมา ที ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรียนอดน้อยใจบ่ได้แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละมือไรฟ้าเคมคือมา ละมือไรฟ้าเคมคือพี่มาคนละเบงน้อยจดหมายอ๋อ ดูแต่พวงมาลัยเป็นกูใจ โอ้ย เมื่อยาม กลุ่มเป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ กูมา ค่ะตอนนี้ผู้ใดอยากกินข้าวกินปลากะด้านหน้าเด้อเพราะว่าเพิ่นกะบอกว่าบ่มีผู้ เสิร์ฟนะคะซอยเหลือตัวเอง <laughs> ขอบคุณค่ะ กินข้าวแล้วก็มาเป็นแดนเซอร์พิมพ์ใจได้บ้านนี่ ขอบคุณสตาฟแฟนๆที่ยังหน้าแดน เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติ๋มรักกันเปรมปียังไม่ลืมสักครา จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยอง ป่าดงอีสานลันปลายไม่เคยแลงนับใจ หนูไม่เคยเริ่มเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เจือน อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม เอ้า โอ้ย ค่ะ พ่อนาคของเฮาค่ะเข้าสู่ร่มกาสาวพัดแล้วนะคะ โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนอยากคอยแต่หาสาวพิมพ์พอได้ยิ้มไปใส่กำลังใจกอบคือเนื้อใจส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นลำเพื่อนบอกเกินแรงใจปีกันและฉันน้องของใครให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งเทิงว่าถึงกาถึงกะนึงเจ้าทุกคน จอคอนจอนจอนเกิดไปคนละกาตะลานทอง ลอยละลองมันนกเกี่ยวทองบินจร อยู่จากคนผิดหวังนกไม่มีร่างให้แน่ไม่โดนตื่นเช้าก็ต้องจากคอนคำนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอสุขหัวนอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ่ย ตะวันละจับฟ้าตีทองจะคนละข้าวของจะหักกันมันเคยสุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินเสมอ อย่าจระจนเหมือนเลยอย่าจระจนเหมือนเลยเสียเสียงหนูเคยแค่สุขีทั่วกันสุขสันต์ความทรอมกันเหลือพิมพ์สุขสันต์ความทรอมกันเออพิมพ์แฟนก็พิมพ์ใหญ่หน่อยสบายบางอย่างงามขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเลิกเลิกสื่นบัดจะมีกูสื่นบัดจะมีกู อ้าว ขอบคุณค่ะ โอ้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะสาธุสาธุค่ะ เออ คอยว่าแล้ว นาคจะสะเปามาป้อน ขอบคุณค่ะ อาศัยสาวติ๋มยิ้มเบาหวานกันแล้วกันค่ะเวลาหน่อยนะคะอีกจักหน่อยก็สิได้ว่าแห่นาคตัวบัน พอ แต่เลี้ยวกันนะ อย่าทำตามา สา ขันสัจจะให้รักยิ้มติมลายาสุมือ และยิ้มเบาหวานอย่าว่าเพื่อนเดี๋ยวติมเหมือนข้ารอมา ละอายอย่าชมสาวติม ละอิ่มพอโอ้ย ยำเห็นละอา เยี่ยม เอาสาวเตียม โอ้ยได้ใช้อยู่แก่หน้าข้าวมาเป็นแวนอยู่แก่หน้าข้าวมาเป็นแวนหรือมาแค่เพิ่นบอกหรือสู้ผู้ใดต้องยิ้มให้นิดหน่อยยามจับบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านวันเอ้ยวันอ้ายจะมาละคำห่างขันเสียวเงินว่างให้ไปจักมองอื่นจะได้ใจไอติมบ่เคยตื่นสดไปตัวละแบ่งหมื่นแสนสาวแป้งอาสาแต่ยิ้มหวานสาวแป้งอาสาแต่ยิ้มหวานบอกกันให้จานสาวบ้านดันเลย พี่จะให้จะมาตีทะเลยพี่จะให้จะมาตีทะเลยจะมาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณคะคุณคะคุณคะคุณอย่าละดารัดมือบอล สงสัยนะใครมาก่อนจะกลับไปนอนแล้วกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนแล้วกอดหมอนวุ่นวายสงสัยไอ้พี่แกละไผ่ยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่ละไผ่ยิ้มก่อนโอ้มาร้อนคิดเล่นเห็นหน้าวาตีขอตายยิ้มถูกเมื่อยามเกิดปอจะเป็นไม้ยองยองคนคือนกเห็นไปจองผู้สาวของบ้านไทยเห็นไปจองผู้สาวของบ้านไทยทั้งสนอกสาวได้ตั้งแต่ให้ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายน้องบ่ไกลดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวพี่แก้วมากะละหน้าของติ๊บจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง เด็กใดนั้นละจะก็ไอติดปวงเด็กใดนั้นละจะก็ไอติดปวงถึงว่าละช้ำสองกลับเป็นวงมาใจ ติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้บังคับปรามติมเหลือเคยคุณว่ามาก็มาครั้งจึงเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกัญชามาแก่น้องเอาของฝากต่อมาแก่น้องเอาของฝากต่อน้องมาขอรับไปถึงให้บ่เขา ภูเขากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าพ่อพี่ปารู้ว่าสพอและพี่งาคอหลอกลาเทวา ไปจ้างใครไปละสักที พูดผีบอกกล่าวเทวา ยังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงต่อเพราะเพียงนั้นยาแค่ฟ้าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าจะได้ใจไอ้ตายหน้าหน้าทงกวางยังสิได้เค็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขั้นบ่มีสาติมสิกสิบของหวานก่อนงานก็ยังได้ปานก็ยังได้ โอ้ยเสียงก็สมาสูงเลย เอาเมียแท็กซี่ต่อเด้ออาจารย์ นี่ล่ะเล่นใส่เศร้าพี่น้องเอ้ยมันก็บ่คือเล่นสดปานใดนะคะต้องขอโทษขออภัย เศร้าก็อัดไว้ตั้งแต่หลายปีละ เอาเมียแท็กซี่ต่อเด้ออาจารย์ ขอบคุณค่ะเล่นใส่เศร้าเด้อพี่น้องมันบ่คือเล่นสดนะคะ เอาฟังเมียแท็กซี่ต่อค่ะ เดินกันเดินมา เดินกันเดินมาให้เวลาเลิกกันกลับบ้านเดินผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำไม่นึกแกและแฟนคอยไม่นึกแกและแฟนคอยภัตตาหารสำน้อยมานั่งฟังลามแท็กซี่แท็กซี่แฟนฉันแฟนฉันหาแท็กซี่คนมาให้ออกรถห่างนะเรไป ออกรถห่างนะเรไปเหตุจะไหนมาเนาะใจของเบียกินเบียร์ละพาสาวมาเที่ยวกินเบียร์ละพาสาวมาเที่ยวออกรถให้กี่เที่ยวคนเอินบ่มีขับแท็กซี่มาเอาท่านเอาเงินก็ได้สารสาสารับเอาไปที่เลี้ยวหลังนะพาแม่ไปเธอกินนี่ตัวบ่ได้เอาขึ้นรถวิ่งเมียแท็กซี่คนไม่เก๋ไปกระเป๋าแปะทางแฟนและละพี่คนเบียร์เลี้ยวแกนนะตำตาไม่ทางอีหนูนั่งข้างทางได้สาราจางต่อได้เมียบ่ได้รับตับจับเงินไปกาเพิ่นไฟแดงออกแกงกินบ้างหาเงินได้บ่พอกินพอใจเมียไปขายดอกไม้พอได้กางข้าวสารข้าบ้านก็จะไปขายในวันนี้ข้าบ้านก็จะไปขายในวันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม ขาดสนเมียทนอยู่ไปตั้งแต่ละปังไม่เมียไม่มีกิน นั่งกับไปละเท้าแถว นั่งกับไปละเท้าแถวได้แล้วแท็กซี่คนเก่าสั่งละเฮามาจินลายจอสั่งละเฮามาจินลายจอกรถไม่ยอมออกบอกไม่มีเงิน เลออาจจะมองอีหนูเจ้าจูจะไม่รู้เลิกรักลูกสองเมียหนึ่งแต่งมายังพูดว่าบ้าว่าบ่มีลูกเมียเสียใจน้องมองเห็นหน้าได้เสียใจน้องมองเห็นหน้าได้รถจอดอยู่ไว้บ่มีไรพนักมาลูกพี่นั้นไข่ตะหนังสือพิมพ์เต็มสติงพอจนถูกจดน้ำอายไข่ของได้มาเลยไข่แน่พ่อได้กินได้แก่กันข้างคาฟ้า โอ้ยไปบ่รอดเลย <laughs> สู้กัน <laughs> ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะคันแม่นเล่นดนตรีสดปานนี้ก็สิม่วนกันกุบเทียบเลยเนาะต้องขออภัยไว้หลายๆนะคะ ค่ะอาจารย์เอาใส่สายตาพิฆาตเลยอาจารย์ ไข่ดอกมีหางเครื่องงามอยู่ขอบคุณหลายๆค่ะอย่าเป่าหนีจากกันเด้อกันเล่นดนตรี <laughs> ค่ะต้องขอกราบประทานอภัยไปหลายๆนะคะ คันแม่นมาเที่ยวรุ่นนะคะ เล่นดนตรีสด ว่าต้องมาเอาเศร้ากันเที่ยวนี้รู้สึกว่าสิ เขาเอิ่นว่างานแลนนะคะ